น่าสดจัง อ่างงงง <laughs> พี่บิมทำไรไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้นะคะกำลังรอแขกรับเชิญอยู่ค่ะ <laughs> พี่บอล อะไรอ่ะไม่ได้อะไรเลยเหงา คุยกับใครคุยคนเดียว รอแขกรับเชิญอยู่ มีมีน้องมีน้องคนหนึ่งอยากบอกว่าอยากไลฟ์ด้วย มีน้องคนหนึ่งไม่บอกว่าใครรอเขามาก่อนรออยู่นะรีบมานะ แค่เขามาส่งคำเชิญให้ ใครอะ <laughs> ต้องรอดูพี่ลิมต้องรอดู <laughs> อยากเจอน้องฝาแฝดมากกว่าพี่บอลไม่ได้ไหม จะเคลมน้องหนูเหรอไม่ได้ <laughs> ส่งไปสิบปีแล้วนกพิราบบินถึงยังเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกดตรงไหนอะ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลยเธอไหนนะดู ดูดูอ๋อนี่ไงนี่ไงได้ละ เชอปังอยากเจอ พี่มาให้มีไลฟ์กับพี่เชอเหรอ เดี๋ยวต้องไปบอก
ฮัลโหล
เอ้ยฮัลโหล เธอเหงาเหรอเธอเธอหน้าสดมากเลย
เฮ้ยพี่มิง
อะไร
เย้ครับคิดถึงจังเลยค่ะ
<laughs> ลูกจีด
ไปใส่ไอ้นี่มาละ Invisalign รู้สึกเหมือน ดูดิ
เป็นดัดหรือว่าเป็นเป็นรี
มัน เป็นครอบอะครอบ
พ่อไปเฉยๆเหรอ
อืม มันมันฟันมันไม่สบกันอะดูดิ
เออทำไมอ่ะจริงๆฟันต้องสบกันจริงๆวันหน้า
ฟันหนูมันไม่ค่อย
กัดแล้วต้องข้อฟันล่างนิดนึง
ดูดิ
เฮ้ยเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมันครอบอยู่เขากำลังเขากำลังดัดอยู่
แล้วเวลากินข้าว จริงเหรอ
พูดไม่ชัดเลยอะ
อันนี้คือดัดอยู่ไม่ได้ดัดเสร็จแล้วเหรอ
ไม่หนูไปดัดแบบใสต่อ
เธอเพิ่งไลฟ์กับวีเสร็จเหรอ
ใช่สักพักแหละ
ไม่มีอะไรทำเฉย
อะไรนะ
ไม่มีอะไรทำเฉยๆฟังเพลงอะไรดี
<laughs> ใช่สิไม่คิดถึงน้องเลย
คิดถึงนี่ไงก็ไลฟ์ไลฟ์ด้วยไง
คิดถึงพี่ผัก
เอ้า คิดถึงพี่ผักเอาเผื่อพี่ทำไม
ไม่ลิปติดฟันเลยอ่ะมันแบบว่า
เออมันติดคือแบบเวลาถ้าเกิดใส่ขึ้น theater อย่างเงี้ยก็คือใส่ไม่ได้เพราะว่าลิปมันติดฟัน
จริงเหรอแล้วพี่ก็ไม่ใส่เลยเหรอเขาให้ใส่วันละยี่สิบสองชั่วโมงไม่ใช่เหรอ
อืม ไม่ใส่ ก็มันลิปติดฟันให้ทำไงอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยพี่มินเราฟัน
ก็ใส่เท่า
เจ๊เราฟันเท่ากันป่ะ
แดงกันยัง เท่ากันแต่จีจี้ฟันขาวมากเลยอ่ะ
เท่ากันเหรอ จริงเหรอ
แบบปกติคนดัดฟันอะแล้วฟันมันก็จะต้องเหลืองนิดนึงเออแต่แต่คือเองแบบฟันขาว
เออเหมือนฟันปลอมเลยอะมีคนบอก เคยเห็นว่าแบบฟันปลอมอะมันจะแบบว่า
เคยเห็น
ขาวผิดปกติอะ ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรแต่ว่า
<laughs>
คนเมนเยอะมาก
อืม
ว่าฟันขาวกว่าหน้า <laughs> ก็เลยเริ่มคิดแหละ ว่าหรือเราจะไปทำฟันเหลืองให้ให้หน้าขาวกว่าฟัน
เดี๋ยวพี่ช่วย
ฟันเด็ด เนี่ยหนูคันเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มันจะกระจีฟันอะ
ฟันรู้สึกด้วยเหรอ
แบบมัน คันเหงือกอะ คันเหงือก
พี่ไม่เห็นคันเหงือกเลย
คันเหงือก
ทำไมของจี้มีที่ ทำร้านเดียวกันปะเนี่ย เอ้า เอ้า ทำไมมีที่จับอย่างนั้นด้วยอ่ะ พี่ไม่มีอ่ะ
ก็เหมือนเป็นที่แบบว่า คันฟันอีกแล้ว
ทำเหมือนแดคูล่าเลย ทำเหมือนแดคูล่าเลยอ่ะ
เออมัน มันใส่แล้วมันคันฟันอะ เหมือนฟันจะขึ้น
เนี่ยของจี้มีที่จับของพี่ไม่มีอ่ะ
หมอรักหนู
ร้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
หมอรักหนู
เอ้า เอ้า เอ้า
ว่าเขามีให้อยู่แล้วเนาะเขาในกล่องไง
ไม่มี
ของยูนิโก
ไม่มีของพี่ไม่มี
เขาให้แต่กล่อง
ของพี่ไม่มี
แล้วเวลาพี่คันฟันพี่ทำไงเกาอ่ะ
พี่ เนี่ยเหรอ
ถอดมาเกาอ่ะ
มันไม่มีใครคันฟัน
คันเฮ้ยคันอย่างนั้นอะ
เหงือกหรือเปล่าคันเหงือก
ไม่รู้
คือพี่อะมีอันไอมันเรียกว่าอะไรนะ
M I I L ตืดตืด
ชิวี่ที่มันเรียกว่าชิวี่ ใช่ป่ะที่กัด
อ๋อนี่ไงชิวี่อ่ะเนี่ยชิวี่
เออพี่มีแต่มันเขาพี่ของพี่มันไม่มีด้าม เข้าใจปะ
อ๋อ
ทำไมของเองมีด้ามจับของพี่ไม่มีด้าม
นี่ ประเด็นคือประเด็นคืออะไรรู้ไหมวางไว้บนโต๊ะพี่จะกินนึกว่าลูกอม หนูเคี้ยวไปแล้วด้วย
ไม่ไหวนะ
อืม งงเลย อ้าว มันเคี้ยวฟันตัวเอง
โอ้ย เอ็งเหมือนแดคูล่าเลยอ่ะ
ฟังเพลงอะไรดีอะเจเจ โอ้เจเจ
คิดแต่ไม่ถึง
เจเจ
คิดคิดแต่ไม่ถึง
เขาพูดไม่ชัดล่ะ
ผู้มาช้าเหรอ
ใช่ฟังมันไม่สบกันน่ะ
มีฟันฟันด้วยเหรอเออใช่ไหมไม่เห็นมีใครบนโลกคันฟันมีเองคนแรก เป็นไรอ่ะ
ทำทำท่าทำท่าตามหนูนะ ทำท่าตามหนูนะโอเคไหมโอเค โอเค หนึ่งสองสาม เฮ้ยทำไม่เหมือน เออหนึ่งสองสาม
ไอ้กี้บูลลี่
เฮ้ยใช่เราทำท่านี้อูอีอูอะอาเจเจ เธอรู้คิกอีก
ใช่อ่ะ
อ้าว
อ้าว
อยากรู้เพียงว่าความคิดถึงของอุ้ยหนูร้องเพลงไม่ชัดเลยอ่ะ หรือเปล่า
หรือเปล่า
จริงบัดใจเฮ้ยพี่มินฟังดิ
หรือเปล่า
จะมาคิดไปเก่ง
ใช่ไหม
นี่แล้วเมื่อกี้หนูไม่ใส่ไลฟ์อ่ะมันพูดไม่ชัดเลยอ่ะ หนูไปได้เพียง
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
ทำอะไรอยู่
นั่งสวยๆนั่งสวยๆอยู่
ทำอะไรอยู่ หนูจ้ะ อ๋อคัน
คิดแต่ไม่ถึงคิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
หมอบอกว่าหมอบอกว่าห้ามเอาลิ้นดุนฟัน
เขาจะทำให้ฟันเหยิน
จริงเหรอ
ก็เลยไงไง
จริงมั้ย งั้นหนูทำนะ
อ้าวอยากฟันเหยินเหรอ
อืม ชอบ ชอบฟันเหยินฟันใหญ่อย่างเงี้ยชอบ พี่กระเด็นดิเอาใหม่หนึ่งสองสาม ยัง
อยากเหรอ
เอามาเอาใหม่ มามาดูจริงนะหนึ่งสองสาม
อุ้ย
เอื้อ โอ้โห
โอ้ยต้อง มองว่าพี่เป็นโต
มา มากระเด็นช้า
เดี๋ยวเขามองว่าพี่ติงตอง พี่ไม่ใช่คนติงตอง
Black hair มันมีอะไรเล่นนะ มีฟิลเตอร์บ้าง โดดีดงมาแน่
เฮ้ยไม่ได้โหลดเพิ่มเลยอ่ะ
มานานเลย
มาแล้ว มาแล้วนี่
ว้าว
ที่เธอเอามาแกล้งฉันน่ะ
เขาชอบกินช็อกโกแลต
น่ากลัวเหมือนกันนะเธอ
หลอกเด็กวะ มันไม่มา หนูก็ไม่มีอะไรร้องเพลงกันร้องเพลง
เพลงอะไรอ่ะมันกดไม่ได้
เอาไม่ได้
มันกดไม่ได้
มันมีอันนึงกดได้นะ เฮ้ย
พี่เสียงแหบมากเลยนะ
เฮ้ยพี่เป็นโควิดเหรอ
พี่ไม่ได้เป็นโควิด
พี่ต้องดู
พี่ไม่ได้เป็นโควิด
พี่ต้องเช็ค
อืมค้าง ค้าง เพราะว่ามันค้าง
มันมีอันนึงมันเล่นได้นี่ไงพี่มีนอันนี้เล่นได้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อะไรไม่รู้
เฮ้ยจีจี้เล่นวันเกิดตื้นให้ฟังหน่อยดิ
เฮ้ย ได้พี่ร้องนะพี่ร้อง
พี่ร้องไม่เป็น
พี่ร้องแฟน
รักก็คือรักคนละเพลง
รักก็คือรัก มันไม่มีเหตุผลใดอุ้ยทำไมหน้าหนูเป็นอย่างเงี้ย
สีกีตาร์ดีดีกีตาร์เลย
เฮ้ยหนูจะเล่นให้ฟังเล่นให้ฟัง เมื่อกี้หนูจะเล่นแล้วไลฟ์หนูมันเล่นไม่ได้ เฮ้ยหนูร้องหนูร้องไม่ค่อยชัดอะพี่มินร้องนะ
มั่นใจเหรอ
โอ้ยหนูคันฟันอีกแล้ว
เดี๋ยวเกาให้
นะ one two three อะไรเกาหรืออะไรนะ เอานะหนูจะร้องเพลงจีบพี่โอเคปะ
เกา เฮ้ยได้
หนึ่งสองเฮ้ยเฮ้ยพี่อะกดดันนี่มันกดดันเนี่ย ดูนะ one one two เฮ้ยเดี๋ยวเราได้ก่อนทำใจก่อนโอเค อันหนึ่ง สองสาม แบบ เอาไปเอาไปเอาไป เฮ้ยพี่อย่ามองหนูนี่ หนูเขิน
ไปมองเลย
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเพิ่ง ไป
มีมาเดินลอยไว้มันดีเลย
เอาไม่ร้องอ่ะโอ้โห
ร้องแล้วมันดีเลย
เออมันต้องแบบนี้มันต้องแบบคอร์ดดีปุ๊บตืดตืดพี่ก็มาเลยแบบนี้มาตัวอย่างนี้เล
เองก็ร้องด้วยดิ
ย
เองก็ร้องไปด้วยเลยเองก็ร้องไปด้วยเลย
ฮะ คิดพูดไม่ช้าพูดไม่ช้า
ก็ร้องแบบไม่ชัดอะเป็นมือ
เอาแบบเอาแบบเอาตรงตื้อๆเลยนะ มีวานตัวหนึ่งลอย
วันตัวนึงลอยว่ายน้ำ ดูยับช้ำมันดีเลยวิดีโอมันดีเลย
มันดีเลยอ่ะ
มันจะเล่นไม่เข้ากันอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเรารับได้หนึ่งสองสามตืดตืด มีวานตัวหนึ่งลอย
ลอยว่ายน้ำมา
ดูเจ็บช้ำ
ดูเจ็บช้ำว่าเวลาใจ ฉันพยายามตามรักตามเชยแต่สุดท้ายดันมาเคยถึงน้ำใจ จำไว้ ว่ารักใคร
ไม่รอดอ่ะพี่ ลาก่อนนะเจ้ากีตาร์ ที่มีเล่นกีตาร์อยู่ใช่ปะ
พี่มินอุ้ย
ไม่ได้ฟังอยู่เฮ้ย วู้
ว่าไงแป๊บนึงฮะ มาแล้วเหรอ
คุยกับใครอ่ะ
อยู่กับเพื่อน อยู่บ้านเพื่อน
เพื่อน
ใช่กีตาร์พี่อยู่บ้านพี่
เฮ้ ยทำไมไม่อยู่บ้านตัวเองอ่ะ
บ้านเพื่อนเดินสามก้าวก็ถึงแล้ว
สามเก้า
อืม
เดินมาบ้านหนูบ้าง
โอ้โหบ้านเองไกลอ่ะ
มาตีกลองมาตีกลองเชิญมาตีกลอง
เองตีไปแล้วเหรอ
เออมาดูดิ
อยู่หอเปล่าอยู่หอเปล่า
อยู่
เออเจอกันเดี๋ยวพากินข้าว
เอ้ย
เอ้ย
พี่เลี้ยง
มีไม่เลี้ยง <laughs> เลี้ยงก็ได้เลี้ยงก็ได้
โอเคซึ้ง เอ้ยพี่
ฮะ อะไร อะไร อะไร
เขาใส่แล้วรู้สึกมันเก็บฟันไม่ได้อะ <laughs> มันแบบมันจะอย่างนี้ตลอดเวลาฮะ
ก็ฟันใหญ่อ่ะ ก็ฟันใหญ่ไง
อะไรวะ
คนฟันใหญ่มันเก็บฟันไม่ได้
โอ๊ยป้า
คนบ้าอะไรคือฟันใหญ่
พี่ชอบฟันใหญ่เหรอ
ชอบผู้หญิงฟันใหญ่ไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ รักเลยค่ะ พี่เมน
หึ
มาหาบ้างจี
คนที่บ้านเองไม่กักตัวหรอ
กักที่ที่มา
เขาจะกลัวพี่ปะ
ที่มาอีกบ้านหนึ่ง
มาอีกบ้านนึงเหรอ
บ้านเนี้ยว่างมากเลย
ให้พี่ไปนอนด้วยเหรอ
ได้มาเร็ว
ผักโขมก็จะให้พี่ไปนอนด้วยพี่ยังไม่ได้ไปเลย
มาเอาพี่ผักมาด้วย บ้านว่าง คนละชั้นนอนคน
เอ้ย ฟันมา จดจำไว้ ว่ารักใคร
มีคนบอกน่ากลัว ก็ ที่บ้านเลี้ยงหมามาสิบสามตัวข้างล่าง
จริงเหรอขี้โม
แมวอีกสองตัว
ขี้โม
ไม่เป็นหมาที่เก็บมาเลี้ยง จากข้างถนนและลาลา
จริงเหรอน่ารักดิ
ไม่ใช่หนูยาย ยายเนี่ยเก็บ โอ้ย จับฟันหน่อยสิจับฟันหน่อยสิ
ผักกันจับฟันเอาฟันมาจับสิ
คิดถึงจังเลย
เอาฟันมา อืมน่ารักเนาะ เราจับฟันกัน
หมายถึงหนู หมายถึงหนู
ฟัน
แม่ กริบเลย
จาง
พี่ถามคำถามเองหนูตอบได้หมดเลย
ทำอะไรตอบได้เหรอ
ตอบได้ทุกคำถาม
จีจี้แล้วมะเขือปะแปะช้า
นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่
โอ้พี่จะไป กินข้าวแล้วนะ
ไม่ไหวหน้ามาดีไหมทำไง
เฮ้ย ถามเหมือนพี่ออมอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่ไลฟ์กับพี่ออมพี่ออมก็เนี่ย
จริงเหรอ
ไม่ไม่ไว้หน้ามาดีไหมต้องรวบผมขึ้นเลย
เราแบบ เราโตเราโตเป็นหนุ่มแล้วไง
ต้องเป็นหนุ่มแล้ว ตอนแรกเป็นเด็กก็โตมาเป็นผู้ชาย
เออ เออ
<laughs> ได้ ไป
เราก็มัดอย่างนี้เลย ไปกินข้าวแล้วเหรอ บ๊ายบาย
ใช่ จะไปแล้วนะ
โอเคเจอกันบ๊ายบายกอดหน่อย บ๊ายบายครับนี้บ๊ายบาย
บายบายลูกพี่
ที่ต้องที่ต้องเป็นคนปิดป่ะหรือว่าเจ๊จะเป็นคนปิด
พี่ต้องปิดเหรอ
นั้นที่ออกกันนะใช่ไหม
บายบายเจอกันนะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายพี่มี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย